ซีแล้วซีแล้ว ควบ
โอ้
โอ้ย
ย มาแล้ว อิหยังวะ
ตีเลยกู
ครับ
พวกเขา The Gang UFO
ไปแกงยู เอฟ โอ
ครับ วันนี้เรามีสามหนุ่มนะอยู่หน้ากล้องนะ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปตอบคำถามที่ผมเตรียมมานะครับไอพี่เอกมาแต่ไหนครับเพิ่งมาแต่ไหนเนี่ย
ผมมาเพิ่งมาแต่ทำงานครับอยู่ที่ขอนแก่น
เออไม่ ไม่
ซิตี้
ไม่เห็นหน้าหลายคลิปนะครับ
ครับห่างหายไปนานเลยครับ
มีมีใครบ้างครับแนะนำตัวหน่อยครับ
เอาเอาตอนมึง
ครับผม ของปามือครับ
ครับ
ครับ
ครับผมซีเอกครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องจังไหน
มึงกับปั๊มมึงปั๊มยังเสร็จปั๊มมอที่มึง
เออสวัสดีครับผมปาหมอ
อ่า
เออเสี่ยววะ
เรามีคำถามไหมนะครับ ถ้าใครตอบผิดนะ
ซ่องเลย
เรามีบทลงโทษอะไรครับพี่เอก
ครับปั่นจิ้งหรีดครับผมมันบอกงี้
แม่น
ปั่นจิ้งหรีดครับผม
ไปกี่ซ้อน
สอนบ้านมึงอยู่ข้าง
เราจะปั่นจิ้งหรีด
ครับผม
ถ้าผิดหนึ่งครั้ง
สองเทีย
สองครั้งนะครับปั่นจิ้งหรีดสองครั้ง
สองเทีย
ถ้าผิดครั้งที่สองถ้าผิดก็
เพิ่มเพิ่มเป็นสี่ครับเพิ่ม
อ่าเพิ่มเป็นสี่เพิ่ม
เพิ่มขึ้นทีละสองเทียครับ
ทีละสองนะครับผม ก็เราจะมาทายยอดวิวใน YouTube ของเราเองนะครับอ่าใครดูบ่อยบ้างครับ
ก็แต่ก่อนผมมันต้องงอมเขาเบิ่งดูแล้วล่ะหลายคลิปแล้วล่ะ
เออ
มันกูเราเลยเตรียมกันมาอยู่
สุภาพ เขาเบิ่งดูกูโม่กูไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมครับไม่ได้เตรียมครับ
กูเบิ่งตลอด
เอ่อพี่ปาล์มนี่ เอฟ ซี ไหมครับเนี่ยหรือว่าดูแต่คลิปสองคลิป
อยู่สองคลิปแล้วครับ
ใช่
ยอดวิวของเราเนี่ยมีเป็นเชิงแบบสิบคำถามที่แบบให้เรียงเอานะครับ ว่า
อืม
จะให้เรียงอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบหรือจะให้เรียงอันดับสิบถึงอันดับหนึ่งซึ่งยอดวิวสิบอันดับของเรานะครับต่ำสุด หนึ่งพัน วิว
ขอโทษ
เป็นเดซ่องเฮา
คลาสสิกอีดีวะ
สถิติเราบันทึกไว้วันที่ ยี่สิบสามนะเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มที่อันดับที่สิบนะครับผม คิดว่าเป็นคลิปอะไรครับผม
คลิปผมว่าคลิป เอ็ม วี ครับ
เอ็ม วี อะไรครับ
เอ่อ เอ็ม วี อหย่างว่าอันที่เขาอันไทยอยู่ทงหน้าอันนี้อันเพลงอัน
อ๋อขีดอันตรายบ่
กูบ่ได้ เขียนอันตรายครับ
เอ่อพี่เอกว่าขีดอันตรายฮะ พี่ฟาร์มฮะ
ก็จัดบอกกัน
ว่าคลิปกินวิบาก
กินวิบาก อี พี ไหนฮะ มันมีสอง อี พี อี พี แรก อี พี สอง
ของแน่นึง
ที่แหลกครับ
อี พีแรกฮะ
ก็ดีเอาตัวรอด
สวัสดีครับ
คลิป
เจ๊งวะ
สวัสดีครับ
กินวิบาก อีพี พี่ฟาร์มกินวิบาก อี พี แรก พี่เอกอ่า เอ็ม วี ถ่าย เอ็ม วี ขีดอันตรายนะ พี่ปาล์มฮะ
จนสาวผู้พันไปสับสน
เตียนสาวผู้พัน
งาน
เต้นสาวภูพานนะคลิปแรกของเราเลยนะครับเนี่ย
ไว้คลิปคลิปแต่คลิปตะ
อ่าพี่ปาล์ม
เอาไปเนาะไปกันเนี่ยเอา
ดึกดำบรรพ์
เอ้ยว่า ซึ่งอันดับสิบของเรานะครับผมก็จะเป็นถ่ายอิชิตันนะ หกสิบขวดนะ
เฮ้ย
ที่ผม <laughs> ที่ถ่ายกันสามคนนะผมแล้วก็ไอ้ต้นแล้วก็สยามรัฐนะซึ่งยอดวิวถ่ายยอดวิวนะครับยอดวิวเท่าไหร่ครับคิดว่าต่ำสุดคือหนึ่งพันนะ
พันสาม
หนึ่งพันสามร้อยนะใครจะใกล้เคียงฮะพี่ปาล์มคิดว่ามันอยู่ที่อะไรฮะ
พันหนึ่งครับ
พัน
พันหนึ่งร้อย
พันเป๊ะ
เออพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
พันหนึ่งร้อยนะ
แม่น
พี่ฟาร์มคิดว่าวิวเท่าไหร่ฮะอันดับสิบของเรา
พันหาสิบครับ พันหนึ่งร้อยห้าสิบ
พัน พันหนึ่งร้อยห้าสิบนะใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็น
มึงคือมาแนวนี้วะ
น่าจะเป็นพี่ฟาร์มนะ
มาเบิ้งเบิ้ง
มันเป็น ยอดวิวทั้งหมดนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดครั้งนะ ซึ่ง คอนเซ็ปต์ของเราคือเรียงให้ถูกนะแต่ก็ได้ปัดจิ้งหรีดมาทุกคนนะผม
ไก่เคียง
สองเทีย
เออ
รีหน้ากล้องหน้ากล้องหน้ากล้องเออเดี๋ยวโอเค
อันนี้ใช่ไหม
ไป
ต้องก็ตายกู
อ่ะ
พี่กูมันมานี่
เออ
เฮ็ดจังไดวะ
ตลอดเดียวกูก็บ่ไหวเลย
เฮ็ดจังไดวะ
ตายแล้ว
หนึ่ง สอง
อ่า
เฮ้ยแม่นบ่แม่นบ่เพื่อนอีกเที่ยนึงดิ
เอ๊ะครบแล้ว
อันดับที่เก้านะคิดว่าเป็นคลิปอะไรครับผมใครเริ่มก่อนก็ได้ฮะ
จิบไปทำสมมุติท่าครับ อี พี อี พีหนึ่ง
สมมุติทานไม่ใช่พี่อยู่มันไม่คลิปเดียว
เฮ้ย มันแย่เลย
มันไม่คลิปเดียวสามสมุนทาน
เออทำสมมุติท่าครับ
แต่มันเป็นอ่ะทริปซื้อๆเขาจะเป็นอีพีอ่ะ
งาน
เออ
ครับ
กูได้เบิ้งกูได้เบิ้ง
ทำสมุนทำสมุนทานะครับผมพี่เอกบอกว่าทำสมุนทานะอันดับเก้า
กูเบิ่งดูเดี๋ยวจำได้บ่ได้
เออ
รวดตัว
เอาใครใครจะตอบมาครับ
ผมครับผม อันคำสนวดครับ
คำชะโนด
ครับ
ครับผมพี่ปาล์มคำชะโนดนะครับผม
กูไปเที่ยวแท้ว่ะ
ทำไว้เราไปกันหลายคนนะ
โอ้มือใดกูก็ไปไลฟ์กูเที่ยวที่หลังอย่างนี้ มึงก็
ย้ำนะย้ำครับไม่เกินสิบคนนะครับ
บ่เกินสิบคน
โอ้
ไม่เกินสิบคนนะ
โอ้กูรู้แล้วจาน
กูรู้แล้วกูกูบ่บอกแล้วกูเออมึงเก่งมึงคิดเอา
ไปเที่ยวกันน่ะนี่สมัยเบาแว้งอะแม่
เออมึงจำบ่ได้ที่เฮาไปเห็นไหมอันช่วงกำลังดังๆนะ
คลิปไปหลายคนนะแล้วก็
ไป บ่แม่นไปว่ะ
บ่
ไม่เกินสิบคน
อันเขาห้ามถ่ายคลิปนะ
บักงูเอ้ย
เขาก็ต้องถ่ายดีๆเขาเรียกว่าห้ามถ่ายคลิปนะครับห้ามถ่ายวิดีโอนะ
คนละมองกูบ่นี่
เขาไปวัด
วัดเด
อะไร
วัดกาฬสินธุ์วะ
ผู้ข้าวเหรอ เตี้ย ผู้ข้าวเหรอ
เออเอานี่แหละ
อ่าพี่พี่ฟาร์มเอาคลิป
วัด
ภูภูข้าวนะไปเที่ยวกาฬสินธุ์นะ
วัดภูเขา เขาไปคอยหิน
อ่าที่ถูกนะครับผมก็อันดับที่เก้าที่ถูกก็จะเป็นเข้าค่ายลูกเสือนะ อี พี สองนะครับผม
ค่ายลูกเสือ
อี พีสองเลยต้านภัยยาเสพติดเด้อ
การเชียร์ ท่านไทยยาเสพติดไหม
อ่าไม่เกินสิบคนเนี่ยไปสิบคนวะ
กูจำไม่ได้ แม่งไล่คลิปเกิน
ไปสิบคน
โอ้
ดูไทยยอดวิว
บ่คือกูคิดไว้เลยว่ะ
ตายไหม ยอดวิว
อ่ายอดวิวเท่าไหร่
พันสองร้อย
พันสองร้อยฮะพี่ปาล์มอะ
แปดร้อยครับ
แปดโอ้
โอ้ยมันไหลขึ้นดิเข้าใจปะ
หลายเกินนี่
หลายขึ้น
มัน วิวมันหลายเกินแล้ว
โอ้กูก็จะอัน
หลาย
พันสี่
หลายกว่าพัน
พันสี่
แมน
เท่าไหร่ก็
พันสองร้อย
เอก อ่าพี่เอกพันสองร้อยพี่ปาล์มพันสี่ฮะพี่พี่ฟาร์ม
มามั่นใจวะ
พันแปด
กูมั่นใจกัน
พันแปดร้อย ที่ถูกนะคือยอดวิวหนึ่งพันสามร้อยแปดครั้งนะสุดท้ายก็โดนบทลงโทษเหมือนเดิมฮะ
โอ้ทุกคนซีเทีย
เออสี่ครั้งฮะ
ภาษาเนี่ย
ส่วนสิฮอดเป็นเบิดทุกอันสิบ่ตายก่อนเนาะ
เฮ้ย เริ่ม หนึ่ง
โอ้ยกินหนึ่งสาวโว้ย
สอง
หมุนสามรอบแล้ว
สาม สี่นั่ง
เออ
มาเลย
สาม อุ้ม
โอ้ โอ้เสียรายการอีกแล้ว โอ้ซื้อนี่
โอ้
อันดับที่แปดของเราเรามีคำใบ้นิดหนึ่งฮะ
หรือมีคำใบยังสิกูเป็นแต่
คำ
กูเป็นแต่สูไว้อยู่ดิ
คำใบ้เต้นด้วยฮะแค่นี้ฮะ
กูรู้แล้ว
กูรู้แล้ว
ยังวะ
คิดว่าเป็นคลิปอะไรฮะใครเริ่มก่อนนะพี่ฟาร์มเริ่มก่อนนะ
การอีกเออเลยตลอดเลย
แสดงว่า
เต้นมันเต้นทุกอันว่ะ
ใหญ่ไป
เต้นดังไดวะ
กูรู้โอ้แสดงว่ากูเมียมูเหรือสักทีสิ
คลิปเต้น
คลิปเต้นก็จะจะคลิปแรกก็ เออเหลือพวด
ใส่อ๋อกูว่ากูคือสมัยแต่ว่ากูได้ก้อนมูเลยตอบไปแล้ว
พี่ฟาร์มตอบว่าอะไร
ชิม
ที่เมื่อกี้
ปัดชิมอ่าปัดชิมปีปีหก
ว่าท่านเนี่ย
ผ่านมากับว่ากันแค่
สามนะครับผม
ใช่
เมื่อกี้คือเดี๋ยวนี้เมื่อวานนี่คือวังหันนี่
พี่ฟาร์มครับพี่ปาล์ม
ฮะ
คิดว่าอะไรครับตอบ
กูได้คำตอบกูตอบ
ตอบด้วยกันได้นะแต่
แมนเอาเลยสู้กูสบายกูได้แล้ว
เออ ผมปัดจิ้มเหมือนกันครับ
แต่สิเมื่อกี้เลย
พี่ปาล์ม ตอบเหมือนกันกับพี่ฟาร์มนะ
ปี หกสาม
ปัดชิมปีหกสาม
เต้นเนาะ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะพี่เอกว่าไงครับ
กูเต้น
ของผมมัน ไปทัศนศึกษาครับ
ทัศนศึกษาอันไหนครับ
เกียนอุบลรัตน์ครับ
เขตอุบลรัตน์
ครับ
หัว
โอ้
ตอบผิดแล้ว
คำตอบนะ คำตอบก็คือคลิปสาวภูพานนะครับผม
โอ้
ผู้พันเองเด้สาวผู้พัน
กูก็คิดว่าอยู่อ่ะ คลิปเต้นก็จะจะคลิปแรกก็ เออเหลือพวด ตอบอ่ะ
คลิปนี้นะ
พันแปด
มีจำนวนคนดูหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด
สาม
ครั้งนะครับผมแต่ก็โดนบทลงโทษอยู่ดีนะมาเลยครับเชิญเลยครับ
ของนักท่องเที่ยว
หกเทียนเนาะ
เออ
หกเทียบ่เดี๋ยวหกเทีย หกหกครั้งนะ
เริ่ม หนึ่ง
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 สอง
สอง เฮ้ย
เฮ้ยมันครบรอบตอนนี้มึงมาผม
ค่านี่มีอันเงียนงำเนาะ
ต้องใช้รายการดูนี่ครับ อ้าวว่า
เอาดังกว่า
เอาหน้ากล้องหน้ากล้องนะ
ขอโทษ
หก
มึงคิดออกแล้วเช้าเทียนะ
โอ้แม่งถึกตลอดวะ
อันดับที่เจ็ดของเรานะมีคำใบ้นะฮะผมเป็น เอ่อ
มึงเป็นใบบ่บักถาม
มี <laughs> เดี๋ยวก็
มึงก็ถามกู
กำลังคิดกำลังคิดอยู่มีนางเอก เอ็ม วี ครับผม
กูรู้แล้วอันนี้นะกูรู้แล้ว
มีนางเอก เอ็มวี ฮะ
ฉีดอันตรายครับ
เออเขาท่านถามอยู่มึงสิเฝ้า
พี่
กูถามว่าแล้วกู
<laughs> พี่ฟาร์มว่าคลิปอะไรฮะ
ฉีดอันตราย
ขีดอันตรายนะ อ่าพี่เอก
ทำได้เยอะอันนี้ว่าประวัติ
คลิปอะไรครับ
ของผมมัน ขาดเจ้าไออยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้ครับ
อ่าอยู่อยู่บ่ได้ครับของเต้ยพี่วัดนะ
อ๋อ เอาดิเอาดิเอาดิ
พี่พี่ปาล์มคิดว่าอะไรฮะ
มันก็มีสองอันไป
เวียลืมมันนึงดิอีกเกมนี้นึง
อยู่บ่ได้คือบ่เอกครับ
อ่าอยู่บ่ได้นะกับพี่เอก
อ้าวอ้าวสองหนึ่งครับว่าไงครับ
เด้อ
สองคนนะอยู่บ่ได้สองคนนะ คนนี้เอาขีดอันตรายนะ ซึ่ง ผมจะบอกว่ามีคนถูกนะ
เฮ้ย
เออ
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะครับผม
เอาแล้วล่ะ
อ่าอันดับที่เจ็ดของเรานะอยู่ที่คลิป อยู่บ่ได้นะครับผม
เฮ้ย ยันอยู่
คลิปนี้ของเราอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งนะครับผม
ไก่เคียงครับ
อ่ามีคน
ไก่เคียงครับ
โดนบทลงโทษ
โอ้
หนึ่งคนนะมาเลยครับเชิญด้านหน้าครับ
เฮ้ยมึงคิดตะ
เชิญด้านหน้าครับ
เอ้ยอันนี้มันมาได้วะ
เริ่มลากเลยมึง
ตอนนี้สองคนนี่หยุดอยู่ที่คนละหกครั้งนะ
สู้สู้
เนี่ยเนี่ย
สู้สู้สู้
นั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยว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 
โอ้ ไปแล้วพี่ฟาร์มเพิ่งอันดับเจ็ดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 
กินเราแม่งใส่เอาใส่เอา
ไหมครับไหม
ต่อไป อันดับที่หกนะครับ
กูละลืมคิดเบิดแล้วละฮะนี่
โอ้กูสิไปยังไงอีกบ้านี้เอาเป็นว่ามีเพื่อนดูครับมีเพื่อนดู
มันก็เบิดคนอยู่แล้วของมัน
นี่เปลี่ยนเบิ่ง
โมเมนต์นอกคลิปเด้ในคลิป พี่ฟาร์มคิดได้แล้วครับ รู้สึก
คิดอันตรายไหม ตอบมันโก
พี่ฟาร์มตอบขีดอันตรายพี่เอกตอบมา
คิดว่าอันตราย
ขีดบอลพี่เอกว่าอะไรครับ
ผมมัน
ว่ากูถือกว่าคิดนี่ มา
ไม่เกี่ยวอะไร
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอาจองกันได้จองกัน
นี่ว่าเอาของกู
โอ้ตายเลย
อ่าพี่พี่ปาล์มตอบเลยครับ
ตอบแม่นะนี่หมุนวะ
ที่ดูเราเป็ดอบเนยครับ
เป็ดอบฟืนทาเนยเห็นไหม
เป็ดอบฟืนครับ
หมดแล้ว
เออเป็ดอบฟืน
ของผมมัน
พี่พี่ปาล์มเป็ดอบฟืน
ของผมมันกะเพราไก่ครับ
กะเพราไก่ที่ว่า
ที่ที่ผมแบบ
เฮ็ดกินเองใช่ไหมครับรายการเฮ็ดกินเองนะครับผม
ครับเพชรกินเองครับ
คิดผิดแล้วมึง กูผู้ติดตามตัวจริง
ซึ่ง อันดับที่หกนะครับมีคนถูกนะ
โอ้ว่าแล้ว เออกูรอดแล้วล่ะ
มีคนถูกหนึ่งคนนะครับผมคือคลิปขีดอันตรายนะครับผมถ่าย
กูรอดแล้วล่ะ
เอ็ม วี ฮะ
มึงตัวกูไอ้
ขีดอันตรายนะ
ตัวแม่งยังกูก็ไม่รู้กัน
กูรอดแล้วล่ะ
ซึ่งมียอดวิวรวม สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครั้งนะครับผม โดนลงโทษมาเชิญทั้งหน้าครับแปดครั้งครับเหมือนกับพี่ฟาร์มนะ
เอ
ไปเลยมึง
ไปเลยมึงก่อนกูเลย
อ
แปดเทียนนะมึง
ว้าว
ไก่อบเนยเหรอครับแซ่บไหม
อย่าเที่ย
หรือจะกินกะเพราไก่ไข่ดาว
เสียแล้วเสียแล้ว ควบแปดไหม
มึงดับเบิลกูนะ
ควบแปด
คำถามต่อไปเลยครับ
เฮ้ย
ไม่ กะเพราไก่ไข่ดาว ยี่สิบบาท
โอ้แปดแล้ว
เฮ้ย
เที่ยวเก้าเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่ห้านะครับ คลิปนี้ถ่ายไว้ประมาณสองปีที่แล้วคำใบ้คือสองปีที่แล้วครับผม
สองปีที่แล้วที่
ใบ้อีกได้ทาแป้ง
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยแล้ว
มาแล้ว
อิหยังวะ
ตีเลยกู
เฮ้ยกูคิดออกก่อนไง
ของความกันมากเลย
เออเอาออกน้ำกัน
ถ้าแปลงมึงมีคลิปยอม
ออกมันตา
มึงต้องเสียใจ
มันนั่นมันนั่น
สู้สิเรียนกูว่าสันเถอะ
มันดีนะปีใหม่อ่ะปีใหม่
ว่าได้ดอกก็ซีซะ
เออแมนแมน
บัวแม่น
แมนแล้วแมนแล้วถูกแล้วถูกต้องแล้ว
โอเค
จะไปไกลมันหมดกัน
ไกลมากพี่ฟาร์มตอบ
คลิปแย่งครับ
แกล้งอันไหนครับคลิปนั้นไปลง YouTube ดิอันแกล้งกันนั่นนะ แกล้งอันปลาไข่ยังด้วยกันเลย
เฮ้ยคิดแล้วมึง
เอาเกี่ยวกันเนี่ย เงินบอกว่า
อ่าใครจะตอบก่อนก็
ผมครับ
พี่ปาล์มว่าไงครับ
คลิปสงกรานต์ครับ
สงกรานต์อันไหนฮะ
นี่จะกันวะ
ว่าจะปีเหรอ
พี่ปาล์มว่าสงกรานต์
งานครับสงกรานต์ปีสองพันสิบแปดครับ
สงกรานต์ปี สองพันสิบแปดพี่เอกครับ
สองพันสิบเก้าครับ
พี่เอกสอง
สงกรานต์สงกรานต์ปีสองพันสิบเก้า
สองพันสิบเก้า
มั่งหัน
บ่
พี่พี่พี่ฟาร์ม
ถึงสองปีถึงหอดขวบเลย
ถ้าแป้ง
มึงเชื่อกูนี่
ถ้าแป้ง
มึงเชื่อกู
สงกรานต์หกหนึ่ง
ผมนึกว่าปีเลยล่ะ
อันนี้
ผมนึกว่าตับถอยหลังไปปีสองพันสิบแปดมึงกู
หกหนึ่งเหรอ
หกหนึ่ง
สองพันสิบแปด
กูบอกกูบอกเอาสองพันสิบแปดหนึ่งกูจะหกหนึ่ง
เออจัดมาสเลยดู
มาไกลกันเนี่ย
อันดับที่ห้ายอดวิวอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้งนะฮะคลิปนี้คือคลิปสงกรานต์สองพันสิบแปดครับผม
กูพิดตัวเดียวทีดิ
เออ
<laughs> มีผิดอยู่หนึ่งคนนะพี่เอกครับผมสิบครั้ง
แม่
อะไรก่อน
เราดูสิบ
สิบสิบ
หนึ่งคุณเราฟังเสียงดังก่อนสอง
เออ เออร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 อ
สาม
เฮ้ย อันดับที่สี่อะอันดับต่อไป
แล้วไปแล้ว
นะครับ เราไปกันเป็นแก๊งเหมือนเดิมเราขับรถไปด้วยนะครับผมคลิปนี้
มองเดียวละมอง
ขึ้นผู้วะ
แค่นี้ครับ
ขึ้นผู้วะ
บอกแค่นี้ฮะ ภูภูก็ได้
ไปผู้ไปวัด
โอ้กูรู้แล้ว
บอกแค่ภูฮะ
กูรู้แล้ว
เป็นผู้ตกมน มาเลยผู้ไฟลม
ภูไฟลมฮะพี่ฟาร์มภูไฟลม
ไอ้ที่ผู้ไฟลมครับ
ผู้สุมนทา
พี่
เออ
พี่เอกบอกว่าทำสมุนทา
เอ้ยครับถ้ำสุมนทา
พูดได้ไหม
อี
พูดเลยนะ
พี่ปาล์ม
อัน สาระน่ะสาระน่ะ
ทำสมมติว่าเป็นได้เฮา
ตองมน
เออพูดต้องมนเออ
ภูตองมนนะจะบอกเลยนะครับว่า
ฟังผิดแล้วครับ
ภูไฟลมกูไม่ได้ไป
เออ
แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ตากล้องไม่ได้ไป
มึงจะกดก็มาโง่แล้ว
ไปเลยสิเทือมึงใช่
คลิปนี้มีผู้ชมอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ครั้งนะครับผมคือคลิปภูตองมนนะพี่
มันตาคือกูอ่ะ
ไม่
ปาล์มถูกคนเดียวนะ
เอามึงไปเอามาได้เสียเอา
กูระดับได้แล้ว
โอ้กูสิบสองหมดที่วันนี้
พี่เตียพี่ตุกกี้
เอฟซีมันใจนี่
พี่เอกเท่าไหร่ครับสิบสองพี่ฟาร์มเท่าไหร่ครับ
สี
สิบนะ
ไป
พี่ปาล์มยังอยู่แปดครั้งนะครับผมสิบ
มึงหามันกลับได้เลย
เย้ โอ้โห สิบสองครั้งนะพี่เอกครับตอนนี้ โอ้โห
โอ้ต้องใส่
ลีลาเยอะจริง
วีซ่าไฟ เฮ้ยก็สิบ
สิบสอง
เอา one two three
เดี๋ยวมึง
สิบสอง
ไหววันนี้ไหว อันดับที่สามนะครับยอดวิวรวม หกพันยี่สิบแปด ครั้งนะ เป็นไงครับคนดูเราเยอะนะครับเนี่ยคลิปนี้ ไปกันเป็นกลุ่มนะ
ชุดแปดร้อยนึง
คลิปนี้ ไม่ได้ถ่ายตอนเช้านะ
ไม่ได้ใช้ตอนเช้า
ไปกุ้มครับสนวด
ยิบไปเซเว่น
เชื่อได้มั้ย
เคยตัวมึงตีมึงตอบไปรวดถือ
ยิบใส่เบ็ดครับ
เออ
เซเบ็ด
มีอยู่บ่
ตอบไปรวด
ใส่เบ็ด ฮะพี่ปาล์มมาว่าคลิปใส่เบ็ดนะพี่ฟาร์มคิดว่าคลิปแล้ว
มึงตา
หยังเนาะผมก็จิได้ปันอีกเนาะ
เดี๋ยวมัน
กูยอมปันนะ
นาน เดี๋ยวมันนานนะมันนาน <laughs> มันนาน
ว่ามีเวลานี่
มีสอบวันนี้ มีสอบไปประเทศไหน
มันเป็นสอบเอาเน็ตนี่นี่ ตอบรวด ถ้าสอบเน็ตกูยังมาไปคิดโดนมันนี่ที่บอกท่านใส่เบ็ดคือปามใส่เบ็ดน้ำกัน
นั่นเห็นบ่มันเกี่ยวไอ้เฮาไปเลยแม่
เออมึงหูไงมึงเสียงว่าควานมึงกู กูว่ารู้เลยเหรอ
เสียจังไหนมันปั่นไหลมึงอีก มันจะเสียจังไหนวะ
หมอลำมาเหรอ งานทุ่ง งานทุ่งวะ
งานทุ่งสีเมืองฮะ
อ่า
โอ้
พี่ฟาร์มว่างานทุ่งสีเมืองพี่ปาล์มว่าใส่เบ็ด
กูสบายสบาย ใส่เบ็ดบักข้าง
ใส่เบ็ดครับ
เออพี่เอก
มึงว่าหยัง
คิวเข้าค่ายลูกเสียครับ
เอ้า ใครลูกเสือไหนวะ
ด้านไพ่ครับ
ว่า อี พี เด็ดอะ
ไปล่าสุดดีครับ
ล่าสุด
มาสาม
อี พี อี พี สาม
อีกระเทยมันเด้าแงบแงบแงบแบบนี้
อันนั้นมัน อี พี สอง แล้วแล้วมันก็อยู่อันดับเก้า อี พี สอง
ไปครับหมุนเลยครับหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยครับ
แบบมันอยู่อัลบั้มเก่า
ไม่ต้องตอบดอก
กูกูมักกินเค็งอยู่นะ
ยัง
งานมันเกิดครับงานมันเกิด
ปีนึงแล้ว
เอามันเกิดไผครับ
งานมันเกิด ผู้หญิง
งานมันเกิดนะพี่เอกว่างานมันเกิดนะ
งานมันเกิดผู้หญิง
คลิปอันดับที่สามของเรานะครับก็จะเป็นคลิปขอถุงยางอนามัยนะฮะ
มันเป็นเรื่องไปได้ไงวะ
พี่
บอกว่า
คลิปถุงขอถุงยางอนามัยนะผม
พันเหมือนบอกว่า
เป็นเรื่องไปยังไงวะ
โอ้ย
แก้ว
ข้ากับปุ่นกัน
แก้ว
ปัดจิ้งเลยนะพี่ปาล์มสิบครั้งใช่ไหมครับ
สิบสองแล้ววะข้านี่
สิบสิบ
สิบสอง
สิบ
สิบ
กูนับอยู่
กูสิเบียดรถมันดีล่ะ
สิบครั้งอะ
มึงก็เฮ็ดให้มันคือคือเนี่ยมึง
ยังไงวะ เออนี่นี่
ข้านี่มึงปั้นไหนมีเหี้ยนงำยำเนี่ยเฮ้
มึงนำให้กูด้วย
เออ
เจ้า ยิบ
สิบสอง
มามามานางมานางนั่นจะเป็นคำถามต่อไป
อ่า
ยากว่ะ
มา
ยาก
เนียนเนียน
คำถามต่อไปไงสุมองหนา
เออสิบสี่
สุมองนางซอยกูเนี่ยบ่
เดี๋ยวนะ เขาบอกเอะใจเลยสมองเขาเคลื่อนมาแล้ว
สิบสี่วันนี้แม่
สิบสี่ครั้งอะ
แล้วแล้วมีอาการตีครับ
เออเออเอามือเอามือ
ขนาดนี้ก็
เล่นเดาเป็นหยังเนาะ
คลิปที่เป็นอันดับสองของช่องของเรานะครับผมผมใบ้ให้แค่ว่าหลักหมื่นขึ้นนะยอดวิวหลักหมื่นขึ้น บอกได้แค่นี้
ไปสู้ตอบกัน
บอกได้แค่นี้หลักหมื่นขึ้นนะ
สองหมื่นกว่า
มันโดดลงเฟียดอยู่ดิ แต่กูจำนี่
ปัดชิมมา ปัดชิมมาละสู้ตอบถึงแล้วกู
พามเขาไทยกัน
บ่
เฮ้ย
สู้เอาเด้
นะครับ
ขอทายชุด
กูสู้ตอบกว่าเนาะ
นะครับ
สู้สองคนสู้สิเอากูลงมาสู้สองหัวสู้สมอง
ไม่ครับมันมันคนใกล้เคียงมันที่สุดเลยก็จริง ที่สุดแล้ว
มันคือสิว่าชัดเอากันปัดซิม
เออมึงมันหน่อยมึงคอยเขียน
โอเค
ว่า
มึงเอาตามตัวนี้บ่ได้ปัน
สู้มั่นใจว่าสู้มันเอาเอาตามที่ต้องการ
เออ
เออปัดซิมเลยไป
ปัจจิม
ปัดชิมอันไหนครับ
ว่า
อันนี้
อีของเขาเนี่ย
สองพันสิบเก้านะครับสองพันสิบเก้าปัดชิมสองพันสิบเก้าพี่ฟาร์มว่าคลิปอะไรฮะ
คลิปหมอลำ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และเตะตระกูลต่อครับ
คลิปอันดับที่สองของช่องของเรานะเป็นคลิปรวมศิลปินเน็ตไอดอลนะพยาบาลฟินแลนด์
มึงทำไม มึงทำไม
จาก
มึงทำไม
สิบสองเลยมึง
เอาเอาได้เสลยไหม
สอง ตอนนี้เมาจบอยู่
ยิบ เอ็ด สอง
ครับเราอธิบายนิดหนึ่งนะ คลิปนี้นะมีจำนวนคนดูอยู่ สามหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสองครั้งนะครับผม
ตามจริงว่าปัดชิมสูนะ
อ่า พี่เอกครับอีกกี่ครั้งครับ สิบหกครับ สิบหกครั้ง
สู้น้ำตดป่ะนี่
เดี๋ยว
มาละ
ว่ามาเล่นให้โล
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากำลังใจใส่นะครับผม
เออ
สิบแปดมันมาเยก
กำลังใจครับ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะ เฮ็ดยัง
ห้า สิบหก
สิบหาหนึ่ง
ตอบสู ไปวันนี้
ผมได้กูเฮ้ยเลย
ปัดชิมว่ะ
คลิปต่อไปถือแน่นอน
ถึงแน่นอนมึง
คลิปต่อไปนะเป็นคลิปอันดับที่หนึ่งของช่องของเรานะครับผมคลิปนี้คนด
บักพักยิงเช่าเลย เกี่ยวว่า
ู
เขิน
ประมาณ หกหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งนะครับผม
มึงรู้ว่า
ตัวมือนะ คลิปมากที่สุดของช่องของเรานะครับผมคลิปอะไรฮะตอบมาเลยครับผม
เช่า คลิปประชิมครับ
ทีมครับ
พี่ปาบอกว่าคลิปปัดชิมอะไรฮะ
เดี๋ยววะ
เกินเขินดึงไหนคลิป
เขินไหน
เด้ปีเด้
ปีหกหนึ่ง
หนึ่งครับ
ปีหกหนึ่ง
ปัดชิมหกหนึ่งกัน
ยัง
นี่ยังไงตอบแล้วบ่
เอา
ยังอ๋อ
เอากูกูมึงว่าจริงไง ยัง
อันดับที่หนึ่งของเรานะเป็นคลิป ปัจฉิมนิเทศหกหนึ่งนะครับผม
มีคนหล่อในนั้นนะครับ มันเลยได้ยอดวิวไหลเลย
นะครับ ยอดวิวมากที่สุดของช่องของเรานะตอนนี้ช่องของเรา ยอดวิวรวมมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้า ครั้งนะฮะ ขอบคุณครับ
เอาเขาไปได้โล่
โอ้ปากกาไหม
อันนี้มันยอดวิวนะไม่ใช่ผู้ติดตาม
ว่า
<laughs> ผู้ติดตามของเราอยู่ที่เท่าไหร่ฮะคิดว่าผู้ติดตามของเราเท่าไหร่ฮะตอนนี้
พันพันสาม
พันสามร้อย
พันสามครับ
อ่าพี่ปาล์ม
พันสาม
พี่เอกว่าเท่าไหร่ครับตรวจ
หูจริงว่าเขาติดตามจริงเขาพี่พร
อ่าติดติดตามช่องตัวเองไหมเนี่ย
อ่า
จักแล้ว
เอ้ย
พันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อยหนึ่ง
คิดเอาอะไร
พันหนึ่งร้อยสิบเก้าคนเป็นเลขสวยเลขสวยเลขสวย
พันหนึ่งร้อยสิบเก้าแล้ว ผู้
พันสามร้อยนะ
ผู้ติดตามของเราตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยกว่านะครับผม
หนึ่งสี่ร้อยเหรอ
อันมึงคิดไหม
ขึ้นแล้ว มึงหนึ่งร้อยมึงก็เคียงอยู่บ่
ลบไปลบ
ซึ่งมันเป็นสถิติที่เราจดไว้นะวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคลิปของเรานะก็จะมีคำถามเกี่ยวกับเพลงก็ได้ดาราหรืออะไรก็ได้นะ
ดีป่ะ
ใครใครจะรู้ดีกว่ากันนะผมครั้งหน้าจะเป็นบทลงโทษอะไรนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับลาท่านผู้ชมนะฮะ
เอาแรงสับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่มีแห้งบ่หลายดอกกูนี่
เอามึง
เอ้ยอย่าอย่าลืมอะไรอย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมอ่า กดไลค์
กดติลิง
กดไลค์กดไลค์ก็กดแม่
เออ
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
เออ กดติลิง
กด กดคากด
กดระฆังวัดนะครับเราจะได้ลืม
คนเดียวคนซื้อนี่ก็ตีมองแมงมองแมงแล้วก็ กดไลค์ให้ช่องพวกเรา ดังๆอย่าลืมสำคัญก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อคลิปใหม่ๆของพวกเราออกมามันจะได้แจ้งเตือนท่านก็แรงทันทีเลยครับผม
เนี่ย
สำหรับพวกเราแก๊ง The Gang UFO วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
อ่า